โอ้ย สุกง่ายบ่น้อ น้องกูย้านไหม้ก่อนอยู่คันแนวนี้
เอ้า เอ้า บักขี้เหลา มึงเฮ็ดหยังนั่น ฮะ ฮะ มึงเฮ็ดหยัง
เอ้า
เอาไฟมา ไฟมาจูดไฟเฮ็ดหยังมัน เอาไฟมาจูดไฟเฮ็ดหยังมัน
ไปเฮ็ดหยัง เจ้าว่าปลาห่อฟอย
มันบ่แม่นอันนี้
โอ้ย เนี่ยไปอีก โอ้ย ซ้ำสิได้กินข้าว คือยากแท้บุล่ะ โอ้ย เมียนี่
เฒ่า
มา
นึ่งแล้วบ่ข้าวน่ะ
กำลังเฮ็ดกับข้าว
เฮ็ดหยังกับข้าว
ต้มบักเขือป่น
โอ้ย ต้มบักเขือป่นว่าซั่น มันมีแนวที่มันเป็นตาแซ่บกว่านั้นบ่เฒ่า มันมีเมนูหยังมันเป็นตาแซ่บกว่านั้นบ่
อยากกินอิหยัง
ข้อยซื้อปลามาไว้ตู้เย็นแม่เฒ่า ห่อฟอยเผาให้ข้อยกินแหน่นะ
โอ้ย
สิอุ้ยอีหยังเฒ่า ข้อยเป็นคนออกเงินซื้อ เจ้าก็ออกแฮงเฮ็ดนี่ติล่ะ
ห่อฟอย
เออ ห่อฟอย เฮ็ดได้อยู่บ่ เฮ็ดได้อยู่บ่เฒ่า
ได้อยู่
เออ เฮ็ดให้ข้อยกินแหน่เด้อเฒ่าเด้อ เด้อ เด้อ มื้อแลงสิให้รางวัลเด้อเฒ่าเด้อ เด้อ เด้อ ข้อยจิไป อันนี้ก่อน ใกล้มื้อมาแล้ว ข้อยไปหาเลาะเซินเลาะบ้านก่อน ข้อยสิลงมากินเด้อ
มันสิบ่เปลืองฟอยบ่
อู้ย มันสิไปเปลืองฟอยหยังเฒ่า ใส่อันเดียวมันก็สิพอตัว
ปลาใหญ่อยู่บ่
บ่ใหญ่ พอสิกินนั่นล่ะ อันฟอยอันเดียวก็พอ
โอเค โอเค เดี๋ยวข้อยเฮ็ดให้
ข้อยไปก่อนเด้อ
โอ้ย จะกินหยังบ่อยาก อยากกินปลาห่อฟอย โอ้ย โอ้ย มึงอยากสิแตกหยังบ่อยากสิแตก มึงอยากสิแตกปลาห่อฟอย โอ้ย เฒ่าเอ้ย เกิดมาเป็นผัวมึงกูลำบากที่สุดเลย เอ้ย ซื้อไปซื้อปั๊บสูตรมาให้กูนั่นบ่ ห่อฟอย มึงสิแตก โอ้ย นี่มัดยากแท้ อ๋อ ข้างเดียวนี่แหละ นี่ ได้กินแท้ๆ ละบาดนี้ เอ้ย สุกง่ายบ่น้อ เนาะ กูย้านไหม้ก่อนอยู่ คันแนวนี้
เอ้า เอ้า บักขี้เหล้า มึงเฮ็ดหยังนั่น ฮะ ฮะ มึงเฮ็ดหยัง
เอ้า
เอาไฟมา ไฟมาจูดไฟเฮ็ดหยังมัน เอาไฟมาจูดไฟเฮ็ดหยังมัน
เฮ็ดหยัง เจ้าว่าปลาห่อฟอยล์
มันบ่แม่นอันนี้ ไหม้เบิดแล้ว
ฟอยล์ละนี่
ไหม้เบิดแล้ว ฟอยล์กูไหม้เบิดแล้ว
มันก็ฟอยล์ละนี่ เจ้าสิมาเว้าหยัง เจ้าว่ามันสิเปลืองหยังอันเดียวหนึ่ง
มันไหม้เบิดแล้ว
เอ้า
มึงเฮ็ดอีหยังนี่
ก็ปลาห่อฟอยล์
โอ้ย บ่แม่นฟอยล์แนวนี้
เอ้า
มึงบ่ฮู้จักฟอยล์บ่ ฟอยล์อันกระดาษขาวๆ กระดาษสีเงินขาวๆนั่น มึงเข้าใจบ่
กระดาษสีเงินขาวๆแนวใด
โอ้ย สมองมึงน่ะเนาะ มึงบ่ฮู้จักฟอยล์อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็ฟอยล์คือกัน
มันบ่แม่นฟอยล์แนวนี้ ไผเขาว่าเอาฟอยล์อันนี้มาห่อปลาเดี๋ยวนี้
เอ้า
กระดาษฟอยล์น่ะ มึงฮู้จักบ่ กระดาษฟอยล์ที่เขาห่อปลา ปลาเผา ปลาทรงเครื่องน่ะ มึงฮู้จักบ่ กระดาษเหลื่อมๆขาวๆน่ะ ยังบ่เอาออกอีก
ก็แนวเจ้าบ่เฮ็ดเนาะ ไผสิไปฮู้
ก็บ่ว่ามึงสิปึกแฮงปานนี้นี่ล่ะ โอ้ ไหม้เบิด
โอ้
โอ้ยเนาะ ปลากับกูกับพ่อปลา บัดนี้ไม้กวาดกูกับพ่อไม้กวาด ฟอยล์กูกับพ่อฟอยล์ โอ้ย แผลอะไรอีกมึงเนาะ